นี่กำลังจะโผล่ขึ้นค่ะ นี่ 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 โอ้ยพี่ค่ะ ขาวๆเลยจ้ะงอมงามจ้ะ
นอนแบบนี้ขายหนึ่งผมให้
สามนอเฮี้ยงกันลาบฟ้าบเลยมัน หานอจ้ะนี่ขาวๆงามๆเลยจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะ พบพ้อกันเมื่อนี้สิพาพี่น้องมาเข้าสวนไผ่ค่ะ พบพ้อกันเมื่อนี้กับวันตรงกับวันเสาร์เนาะค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ดค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ เมื่อนี้สิพาพี่น้องไปหาหน่อไม้ไปสับหน่อไม้คือเก่าจ้ะ ไปไปกันเลยค่ะ ปาดก่อนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ โอ้ ตัวยาวก็ยาวตัวสิเกิดก็เกิดจ้าพี่นะ คัก โพดแล้วโพดแล้ว
แล้วบอกไว้ดอกกุหลาบ
ก่อแตกเลยค่ะนี่
เปลี่ยนใจ
พี่จ้า ซองงามๆเลยจ้าพี่ ล้างๆเลยเทีย
สับหันออก
ตัวใดยาวเขาก็ตัดไปก็นะคะบ่ได้เสียดายเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เกิดหลายกว่านี้จ้ะ
เออ สับหันออก จิบ เนาะอย่าง มันทำให้ฮอตยามนะไหมใช่ไหม กำลังเปิดฤดูกาล แต่
นี่กำลังจะโผล่ขึ้นค่ะนี่ นี่ นี่ เตรียมโผล่ขึ้นแล้วค่ะ ดินซุ่มแห้ง มามาหักน้ำกันพี่น้อง ตัวใดหักได้ก็หักเนาะค่ะตัวใดหน่อยเขาก็ซับจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่มันหลายค่ะ กอแรกผ่านไปค่ะนี่มากอที่สองจ้ะ โอ้
ไว้คักทำไม
นี่ค่ะ
ไหม
อันนี้นอนั่งดินคักๆเลยเนี่ย นี่ค่ะ นี่กำลังสิขึ้นนี่ จ้ะ นอหักได้ก็หักเลยนะจ้ะ นอน้อยๆมันอยู่ในใต้ดินเฮาก็ขุดค่ะ หน่อไม้หลายค่ะบ่ต้องเสียดายค่ะ นี่แค่น้ำจิ้มค่ะอีกหน่อยให้แต่หลายกว่านี้จ้ะ ไปไปกันต่อจ้ะ กอที่สามจ้ะ หน่อขาวๆเลยค่ะ นี่ พออีกแล้วนี่ หลายแต่นอนั่งดินนี่จ้ะอยู่ให้นี่จ้ะ
เงินแห่งออกแห่งกุลแห่งออก คนสามคนสี่พี่น่ะ อืม
โอ้ขาวๆเลยจ้ะนี่ โอ้ยพี่ค่ะ ขาวๆเลยจ้ะงอมงามจ้ะ
มองแล้วนี่ขายหนึ่งผมให้
เจ้
เอาขึ้นเบิ้งนี่เขาก็เอา
อืมเนี่ยค่ะนอนั่งดินจ้ะ
ไอ้เขาก็เอา
ไปกันต่อจ้ะ ก่อนนี้มีนอหนึ่งจ้ะ อืมนอหนึ่งจ้ะ แห้งซับแห้งออกค่ะนอใหม่แรกจ้ะ นี่นอหนึ่งจ้ะหักเลยค่ะ นี่ จ้ะ เตรียมออกแซวเลยค่ะนี่ สีนอข้ามก่อนนี่จ้ะ ยังบ่เบิดได้ค่ะมีอีกอยู่จ้ะ พวกเป็นสั้นๆสั้นๆซ้อนๆกันอยู่จ้ะ พี่ค่ะนอเป็นซ้อนๆซ้อนๆกันเลยค่ะ นี่ แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ มักน้ำไม้น้ำกันจ้ะพี่น้องมาสับน้ำไม้น้ำกันเด้อ
นี้ออก
เริ่มแล้วค่ะออกแล้ว
สิบกว่าสิบกว่า
ดินซุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืมค่ะ
สามนะ
สามนอจ้านี่เหลืออีกสามนอจ้า
สามก้อนสี่เนี่ย
งามเนาะ สามนอเฮี้ยงกันลาบฟ้าไปมัน หานอจ้านี่ ขาวๆงามๆเลยจ้ะ อันนี้นอสุดท้ายกอนี่จ้ะ ซับแล้วก็ถมไว้นะคะดินซุ่มเลยจ้ะเบิ่งที่ละพี่น้องเลย ดินซุ่มดินงามค่ะพี่น้อง มีกอเดียวค่ะ สะอ่อนบ่พี่น้องพี่นะ มีแต่นองงามๆสังล่างเลยค่ะ กอเดียวค่ะพี่น้อง งามๆสะอ่อนบ่พี่น้องพุ่นนะ ขาวๆเลยจ้ะ จากนอเนาะนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดนอค่ะ กอเดียวสิบเอ็ดนอ พี่น้องคิดเบิ้งกอละสิบนอ จักกอค่ะบัดนี้เป็นร้อยกอค่ะ เบิ้งเอาค่ะพี่น้องคูณเอาค่ะว่าสิได้ จักโล มือละร้อยโลเอาบ่ขาดดอกจ้า
นะ
อืม
ยังไงได้อีก
มืออื่นกับมืออื่นมือฮื้อนี่ก็ใหญ่แล้วค่ะนี่
นี่นะ ยังไงได้อีกเอาไว้
จ้ะ
ต้องเบิ่งมัน
อู้ยหลายแห้งนี่พี่น้องเพี่
เบิ่งมันพร้อม
หนึ่งสอง สามค่ะ
นี่เอาไว้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะ เก้าแล้วจ้ะ สิบค่ะ โอ้ก่อละสิบขึ้นสิบขึ้นนะคะ ทนเอาบ่คะน้องใหม่เนาะจ้ะ โอ้ยพี่น้องกอนี่จ้ะ นี่ หลายเลยจ้ะพี่พี่ เตรียมออกเลยนะจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกนะจ๊ะ เจ็ด แปดเก้า โอ้โพดแล้วโพดแล้วฮะ มือหนาคนมาเอาจ้ะ
เอาเลย
อืม
นี่ครับเออนะทำนี้
งามจ้ะ
พอดีหักใช่ไหม
นี่ก็ดีฮะค่ะ
กำลังงาม นี่
ก่อนนี้สองนอจ้า
ชอบนี่ชอบนี่
อืม งามงามจ้านี่อันนี้สองนอจ้า เอาไว้ก่อนนะคะตัวนี้มืออื่นก่อนหาก็ได้จ้านี่ ตัวนี้เขาหากับตัวนี้ก่อน นี่ ก่อนนี้มีสามค่ะ โอ้ขึ้นเต็มเลยค่ะพี่น้อง โอ้อีกนอนนึงจ้ะ นี่ หักนะคะพอดีหัก ต้องเสียดายค่ะ น้องไม้แรกค่ะยิงหักยิงออกค่ะยิงแตกออกค่ะ
ไปบอลไปอันนี้
กอนี้สามนอจ้า อืม เอาได้ปะ กอนี้สามนอค่ะ บ่ค่อยอุดมสมบูรณ์ปานใดค่ะ เพิ่นกำลังออกใหม่จ้ะ สับออกค่ะ สับออกยิงออกหลายจ้ะ อู้ดินงามค่ะพี่น้อง นะมันซุ่ม
หน่อยไง
พอดีแกงแห้งจ้ะ สามนอจ้า โอ้งามค่ะค่ะนอนี่
ตอนกินเกะเลย
ระวังได้สาบนะ มันนอมันเตรียมขึ้นเต็มเลยนะ เบียดกัน โอ้โห คักแล้ว
งามเลย
งามๆเลยจ้ะอ่อนเลยจ้ะนี่ เอาหน่อไม้มาไว้ค่ะพี่น้อง นี่ พักไว้นี่ก่อนจ้ะ
ลูกบอล เจอกันปูยากแล้วเนาะเพื่อน
นี่นอน้อยๆกำลังจะออกจ้ะ
เจอกับปีนี้ก็ได้
นี่ แตกเหิบขึ้นแล้วจ้ะนี่ โอ้นี่ นี่นอนึงค่ะนี่อีกนอนึง จ้ะ ทีตึ๊ดเลยค่ะ กอละสิบกอละสิบเลยเลยนี่ ไฟฝักนานี่แล้วจ้ะ ซ้ำนี่ก็ยังพอซ้ำนี่แล้ว
อยากให้หนูแบบนี้ ธรรมจักรมันคือหนึ่ง
นี่ นี่ก็จะออกอีกแล้วจ้ะนี่ โผล่ละ พกไว้ค่ะ
มันเป็นสีไม่ไหม้มันก็จะที่นั่นมันออก
อันนี้กอไม้อยู่จ้ะนี่
นี่ตัวให้ หอยอ่อน
เพิ่งได้เก็บจ้ะ
แต่งมันเป็นเล็บเลยก็ จับเลยก็
แตงแน่ แล้วก็ซับแน่ค่ะถึงจะออกเนาะ ตอนนี้ได้สองนอจ้ะ อู้ยพี่ค่ะ พี่ อ้อมต้นแล้วอ้อมกอเลยเนี่ยจ้ะพี่ คักแห้งพี่จ้ะ พี่
แบบนี้เป็นดี หนักนี่ เป็นห่วงน้ำหนัก หนักขนาด
สามนอจ้ะ
อะไรนะ
ตอนนี้ได้หานอจ้ะ ตอนนี้ก็หักเลย สองนอจ้ะตอนนี้จ้ะ สองนอจ้า ตอนนี้
กินเกี่ยวนี่มาเสียผม
อีบุ๊บจ้านี่ อีบุ๊บได้จ้าบอแมนขาไออีหลอกจ้ะ เพียเอาอีกแล้วนี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดเจ็ดค่ะ นะแปด โอ้
นี่คือเกียงมันมีงานใช่ป่ะนอนดู
โทษแล้วค่ะ
เอาไว้เนี่ย งามนะ งาม เชื่อ มักอยู่
สอง สาม สี่ ห้า หก หก ข้อนี้หกหน่อ
อืมอืม
ผลงานมื้อนี้จ้า เก็บหน่อไม้ก็ได้หลายเติบอยู่จ้า นี่ล่ะค่ะตามที่เห็นนี่ค่ะ โอ้ย มีแต่หน่องามงามหน่อ พอดีพอดีเลยค่ะ หน่อแบบนี้ก็ขายหัวสดเลยจ้ะ ขายหัวสดก็อยู่ที่ราคาสิบสามบาท สิบสี่บาทต่อโลจ้ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นหน่อไม้แล้งก็จะอยู่ที่สามสิบบาทเนาะค่ะ อ้าว มื้อนี้ก็ขอ ปิดคลิปไว้ส่ำนี้แล้วกันค่ะพี่น้อง มื้อหน้าสิพาพี่น้องเข้าสวนหาหน่อไม้คือเก่าล่ะจ้า เพราะว่าเข้าหน้าเพิ่นแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ